ก็แล้วกันนะ
มันไม่ใช่แสง
ครับ
มันถึงได้ลอดผ่านหลุมดำไปได้ ก็แปลว่า ในโลกมนุษย์ใบนี้เขาพูดถึงหลุมดำเขาหยุดแค่ตรงนั้นเนี่ยจิตบริสุทธิ์มันจะเลยผ่านนั่นแหละเพราะฉะนั้นจิตบริสุทธิ์พอเวลาผ่านปุ๊บมันก็ย้อนกลับขึ้นมามองทีเฮ้ย
ครับ
ไม่เห็นจะมีหาอะไรเลย
ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับครับ
ไปเลยโฮ้ย มันทำไมถึงสุดยอดแท้ ในบรรยากาศอย่างนี้ลุงจะนึกถึงใคร
ครับ
ลุงจะนึกถึงพระพุทธเจ้า ที่บอกว่า พระองค์ไปล่วงรู้สิ่งใดๆในจักรวาลแสนโกฏจักรวาลหรือมหาจักรของจักรวาลทั้งหมด พระองค์จะไปรู้สิ่งนั้นพระองค์ก็มา มามา มาบัญญัติเลยว่าเป็น เป็น เป็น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 เดี๋ยวมีสองคำ เป็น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  ปรมัตถ์ นะปรมัตถ์สัจจะ ปรมัตถ์สัจจะ ยังไม่พอ ไอการที่จะอธิบายขยายความปรมัตถ์มันก็ลำบาก ก็เลยกลับมาเป็นพระว่าพระธรรมซะ พระธรรมเนี่ยเป็นผู้ที่เข้าใจง่ายเพราะว่า มันมีคำว่าพระพุทธนะพระพุทธ
ครับ
พระพุทธนะพระพุทธคือพระพุทธเจ้านะ
ครับครับ แค่นี้ฮะตรงนี้ตรงนี้
อยู่แค่นี้
ครับผม
อ่าฮะ
หมายความว่าหมายความว่าเลยไปไม่เห็นครับ
โอเค มันอยู่ที่แค่นี้
ครับ
เอาละ มีคำว่าพระพุทธ เอาว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธ ตัวนี้พระพุทธเจ้านะเป็นผู้ที่
ครับ
ค้นพบพระธรรม โอเคนะ
ครับ
ทีนี้พระพุทธเจ้าก็มาบอกเล่าเก้าสิบ กับมนุษย์โดยรวม มนุษย์รวมที่รู้จักกันดีก็คือพระอรหันต์ทีเดียว
ครับ
นะ
ครับ
พระอรหันต์
ครับ
พระพุทธเจ้า ไปเจอพระธรรม พระธรรมนี่ก็คือปรมัตถ์ ส่วนตัวนี้ลุงเป็นคนพูดเองตัวนี้
ครับ
อ่านะ ตัวนี้ลุงหงอกพูดเอง
เคขอขอที่ลุงหงอกพูดเองเมื่อกี้ถามไปว่าไอ้คำว่าจิตบริสุทธิ์อะผมถามว่ามันมีได้ในที่ไหนขอเติมว่ามันไม่ได้ในมนุษย์
อ่า อืม เออ
ทีเนี้ยเอ่อมีได้ในมนุษย์มนุษย์มีทุกคนมีจิต
อืม
ตามที่พุทธะว่าเนาะ
เดี๋ยวมีจิต
ครับ
มันต้องมาหาใจก่อน
ครับ
ใจก็มาหากายก่อน เห็นไหมฮะ
ครับ
มาหากาย จิตใจกายหรือกายใจจิต
ครับทีนี้บอกว่ามีอยู่ในมนุษย์รู้ได้ผ่านกายใจจิตโอเคแล้วถึงจะไป
ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ครับผมต่อครับ
ใช่ ใช่ใช่นี้พอเวลามาลงทางนี้ ลงวนมาทาง